ลูกขอน้อมกราบคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมด้วยเสียงเกล้า ขอคุณแม่ได้โปรดพระราชพรให้ลูกพูดได้อย่างถูกต้องว่องไวด้วยเถิด สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกลูกหลานคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมทุกๆท่านครับ วันนี้พบกับผมหนึ่งสมุทรสาครนะครับ จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมนะครับ นางกวักศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีอำนาจ มีเดชานุภาพ ด้วยธรรมที่คุณแม่อธิษฐานไว้ ให้ซื้อง่ายขายดีมีกำไร ซื้อง่ายขายคล่อง เป็นเงินเป็นทองรวดเร็วทันใจ เงินทองเหลือกินเหลือใช้ โชคดีกว่าใครๆ ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเงินทองมาทุกสารทิศขอให้มีแนวชีวิตรุ่งโรจน์ ลูกหลานว่านอนสอนง่าย ใครมาชมช่องของเราก็ขอให้เขาเจริญเจริญ ด้วยอานุภาพของทัพพีนางกวัก ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านมีความเจริญรุ่งเรือง มีแนวชีวิตรุ่งโรจน์กันทุกๆคนนะครับ ครับเพื่อนๆครับนานๆก็กลับมาทำคลิปเล่าเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่บุญเรือนกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งจริงๆในช่องของผมเนี่ยนะครับ ช่องลูกหลานคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมเนี่ย ก็ได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับคุณแม่บุญเรือนไปเยอะมากแล้วนะครับ ตอนหลังๆนี้ก็อาจจะลง ลงคลิปไม่บ่อยนักนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าถ้าผมมีข้อมูลใหม่ๆมานะครับ ก็นำมาเล่ากันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พอดีผมเองเนี่ยก็จะตามหาหนังสือเก่าๆที่ลงเรื่องราวเกี่ยวกับคุณแม่นะ แล้วก็วันนี้ผมไปได้หนังสือที่พิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะ เป็นหนังสือ อ่า พลังเหนือโลกนะ เล่มที่ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ นะ ผมไปตามหามาเนี่ย ก็พลิก พลิกแผ่นดินหาเหมือนกันนะ เพราะว่า อ่า หนังสือค่อนข้างหายากนะครับ แล้วก็มันก็สูญสลายไปเยอะนะครับ แต่ว่าของพลังเหนือโลกเนี่ย อันนี้เขาเขียนโดยคุณ คุณสะเทือนสุภโสพลนะครับ อ่า มีข้อมูลซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยได้ ได้ ได้รับฟังกันเท่าไหร่นะครับ เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งผมได้มาเล่มที่ สิบเก้า แล้วก็เล่มที่ ยี่สิบ ซึ่งจริงๆผมคิดว่าเขาน่าจะเขียนเป็นตอนๆเนี่ย อาจจะมีถึง สิบ กว่าตอนนะ แต่ว่า เอ่อ เล่มอื่นๆเนี่ยผมเคยเห็นลงนะ แต่ผมซื้อไม่ทัน ซื้อได้แค่สองเล่มนี้นะ ถ้าเกิดใครๆมีหนังสือพลังเหนือโลกนะครับ เล่มที่ใกล้เคียงกับ สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย อย่างเช่น สิบเจ็ด สิบแปด หรือว่า เอ่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่า เอ่อ ต้องการที่จะขายผมก็ซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการขาย แค่ถ่ายรูปเนื้อหาเกี่ยวกับคุณแม่บุญเรือนเนี่ยนะครับ ส่งมาให้ผมก็ได้ จะคิดเป็นค่าบริการหรือว่าจะอะไรยังไงก็ได้นะครับ เพราะว่าผมอยากได้ข้อมูลตรงนั้นนะครับ ซึ่งค่อนข้างหายากนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมได้มาสองเล่ม แล้วก็มีข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจ วันนี้จะตัดมาเล่า เอ่อ เป็นบางเรื่องนะครับ เป็นประสบการณ์ของ ของคนในยุคนั้นนะ ก็คือยุคปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนี่ย ประสบการณ์เกี่ยวกับรูปถ่ายของคุณแม่บุญเรือน โตบุญเติมนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องระหว่าง หลวงตาสุวรรณประภัสโรนะครับ แล้วก็พระภิกษุอีกรูปหนึ่งนะครับ หลวงตาสุวรรณก็คือท่านนี้นะครับ ซึ่งท่านเป็น เป็นผู้ที่ เอ่อ เป็นลูกศิษย์ที่รักคุณแม่มากๆ แล้วก็ได้เผยแพร่เรื่องราวต่างๆของ ของคุณแม่เนี่ยออกไปเยอะมาก รวมถึงรูปถ่ายนะครับ รูปท่าผาเนี่ย ท่านก็ได้ทำแจก สมัยที่ท่านอยู่วัดอาวุธเนี่ย ท่านก็ทำก๊อปปี้ออกมาแจกให้กับผู้คนมากมายนะครับ แล้วก็ทำให้คนเนี่ยได้เข้าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของคุณแม่บุญเรือนนะครับ รูปที่ท่านทำตั้งแต่สมัยเก่าๆเนี่ย เดี๋ยวนี้รูปปีสองหกเนี่ยก็มีราคาแพงนะครับ ก็ เอ่อ เกือบ สองพัน นะ ราคาประมาณนี้นะครับ บวกลบ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวที่เขาบันทึกไว้ก่อนนะครับ เรื่องนี้นะครับ เล่าโดย หลวงพ่อพวงนะครับ หรือว่าพระภิกษุพวงนะครับ ซึ่งท่านน่ะจำพรรษาอยู่ที่อื่น แล้วก็มาหาหลวงตาสุวรรณที่วัดอาวุธ แล้วก็เล่าเรื่องนี้ไว้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเคยจำได้นะ ผมเคยเล่าเรื่องตอนที่คุณแม่ไปเข้านิโรธที่เชิงเขาถวายพระเพลิงนะ แล้วก็มีบันทึกไว้ว่าในวันนั้นน่ะคุณแม่บอกลูกศิษย์ว่า ถ้าใครปรารถนาอะไรให้อธิษฐานเอาอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มีหลายๆคนหลายๆท่านนะ อธิษฐานขอให้ได้บวชเป็นพระนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยท่านก็ได้บวชเป็นพระอยู่จนมรณภาพไป ได้รับ เอ่อ เขาเรียกว่าได้รับบรรลุธรรมอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่มีหลายท่าน อย่างเช่นหลวงตาสุวรรณประภัสโรเนี่ย อ่า แล้วก็ในบันทึกนะเขาเขียนว่าท่านพวงนะครับ ซึ่งผมเข้าใจนะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นท่านเดียวกับ กับที่เขียนบันทึกองค์นี้นะครับ น่าเสียดายที่เราไม่รู้ฉายาของท่านนะครับ เอาละครับ เรามาเล่าเรื่องของหลวงพ่อพวงนะครับ หลวงพ่อพวงท่านเล่าเรื่องนี้ว่า เรื่องผู้ก่อการร้ายยอมให้สร้างสะพานได้ เรื่องนี้เป็นอภินิหารรูปถ่ายคุณแม่บุญเรือน ชนิดรูปเล็กขนาดติดตัว ราวหนึ่งนิ้ว ประสบการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเรียกติดปากกันว่าท่านพวงไม่ทราบฉายา อายุราวหกสิบปีเศษ เมื่อปี สองห้าสองหก นะครับ เป็นชาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีได้มาเล่าเรื่องนี้ ให้พระภิกษุในวัดอาวุธฟัง เมื่อต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นปีฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีนั่นเอง ท่านพวงเป็นพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งได้รับการคัดเลือกให้ออกไปปฏิบัติงาน อยู่ในกองพระธรรมทูตที่ออกทำหน้าที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ทางด้านอำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรี ใกล้ชายแดนไทยกัมพูชา ท้องที่แห่งนั้นท่านพวงเล่าว่าในตอนที่ท่านเข้าไปอยู่ได้ใหม่ๆนั้น มีปืนยิงลูกหลงเข้ามาเป็นว่าเล่นเลยทีเดียว ทำเอาขนพองสยองเกล้าไปตามๆกัน ที่แย่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือมีบริษัทรับเหมาก่อสร้างทำถนน บริษัทหนึ่ง ไปตัดเส้นทางสายใหม่ให้แก่ทางการอยู่ในท้องที่นั้น ครั้นตัดทางไปสุดลงตรงบริเวณนั้นก็เจอคลองลึกและกว้างพอดู จึงจะต้องสร้างสะพานข้ามคลองดังกล่าวด้วย ปรากฏว่าหมู่บ้านทางฝั่งฟากคลองดังกล่าวที่จะตัดถนน แล้วสร้างสะพานข้ามไปนั้นเป็นดินแดนของผู้ก่อการร้าย ซึ่งท่านเรียกว่าแดนของพวกคนป่า พวกคนป่านี้แหละ ได้ส่งมือปืนมาแอบเก็บคนงานก่อสร้างสะพานไปหลายคน จนไม่มีใครกล้าไปสร้างสะพานดังกล่าวอีกต่อไป การสร้างทางจึงต้องหยุดชะงักอยู่เพียงนั้น สร้างความเสียหายและวิตกกังวลให้กับผู้รับเหมาเป็นอันมาก เมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรคดังกล่าวผู้รับเหมาจึงเห็นว่ามีพระสงฆ์องค์หนึ่งไปปฏิบัติหน้าที่เผยแพร่พระธรรมของพระพุทธองค์อยู่ในย่านนั้น ก็คิดจะพึ่งพระให้ท่านช่วยแก้ปัญหาให้ จึงได้ไปนมัสการและขอความช่วยเหลือจากพระอาจารย์พวง หลวงพ่อครับช่วยผมด้วย หัวหน้าพนักงานสร้างทางเอ่ยขึ้นกับพระอาจารย์พวง ทำยังไงเราถึงจะทำสะพานได้สำเร็จ เพราะมีผู้ก่อการร้ายมาคอยยิงคนของเราตายอยู่เรื่อยๆ จนทำต่อไปไม่ได้ครับ เมื่อเจอเข้าแบบนี้ หลวงพ่อพวง ก็ไม่อาจจะหลบเลี่ยงได้ ด้วยเป็นพระสงฆ์ชาวบ้านเขาย่อมยึดถือเป็นที่พึ่ง ก็จะต้องให้เขาพึ่งพาอาศัยได้ตามสมควร หลวงพ่อพวงจึงรับปากว่าจะหาทางช่วยจัดการ เมื่อรับปากเขามาแล้ว ในขั้นแรกหลวงพ่อพวงท่านก็นึกไม่ออกว่าจะทำอย่างไร ในที่สุดท่านก็นึกถึงภาพถ่ายขนาดเล็กของคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม ที่ได้ไปจากหลวงพ่อสุวรรณประภัสโรวัดอาวุธขึ้นมาได้ รวมทั้งได้เคยทราบกิตติศัพท์มาว่ารูปนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ เมื่อนึกถึงได้ หลวงพ่อพวงจึงได้อัญเชิญรูปถ่ายของคุณแม่บุญเรือน ออกมาอธิษฐานขอพร ให้ช่วยดลบันดาลให้การสร้างสะพาน ก่อสร้างได้สำเร็จลุล่วงได้ดีด้วยเถิด จะได้สร้างความเจริญแก่ชาวบ้านที่อยู่ในย่านนี้ แล้วหลวงพ่อพวงท่านก็อาราธนารูปถ่ายคุณแม่บุญเรือนติดตัวไว้เป็นประจำ หลังจากนั้นหลวงพ่อพวงก็ตัดสินใจบุกป่าหาเสือ เดินทางข้ามไปฝั่งคลองอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นแดนของผู้ก่อการร้าย จากการสอบถามพวกชาวบ้านทางฝั่งนั้น ก็ได้ความว่าชาวบ้านโดยทั่วไปก็ต้องการถนนและสะพาน เพราะว่าจะได้เดินทางสะดวก แต่จนใจที่หมู่บ้านตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของผกค เมื่อผกคไม่ต้องการให้มีการสร้างถนนหรือสะพาน ก็ไม่มีทางอื่นใดที่ชาวบ้านจะไปขัดขืนได้ หลวงพ่อพวงท่านจึงได้ถามว่ามีใครรู้จักพวกนั้นบ้าง ช่วยตามตัวให้มาพบอาตมาหน่อยได้ไหม แล้วอาตมาจะช่วยเจรจาให้ ก็มีชาวบ้านอาสาที่จะเป็นคนกลางติดต่อกับพวกผกค ให้มาพบกับพระอาจารย์พวงนะครับ ซึ่งหัวหน้าผกคในย่านนั้นก็กล้าหาญชาญชัยก็ข้ามคลองแล้วก็มาหาหลวงพ่อพวงจนถึงสำนักสงฆ์ที่ท่านอยู่ หลวงพ่อพวงเล่าว่าหัวหน้าผกคคนนั้นเมื่อมาถึงก็วางอำนาจบาตรใหญ่ ไม่ยอมไหว้ พูดจาโอหัง ท่าน ท่านบอกว่าเขาพูดว่า มีธุระอะไรหรือ ที่ให้คนไปตามมา ที่ให้ไปตามโยมมานี่นะเพื่อจะปรึกษาหารือ อาตมาอยากจะขอร้องเกี่ยวกับเรื่องทำสะพานที่ค้างอยู่ ขอให้ทำสะพานข้ามไปได้เถิด ชาวบ้านเขาจะได้มีความสะดวกสบายในการเดินทางไปมาหาสู่กัน ผกคก็ตอบอย่างโอหังว่า ขืนให้ทำข้ามไปได้แล้วพวกผมจะไปอยู่ที่ไหนกันเล่า เมื่อทำสะพานเสร็จทหารตำรวจก็จะต้องตามเข้าไป โยมก็อยู่ให้มันลึกๆเข้าไปหน่อยสิ หลวงพ่อพวงท่านก็แนะนำผกค ผกคก็บอกว่าแล้วพวกผมจะไปหากินที่ไหน เพราะว่าที่ได้กินได้ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็อาศัยชาวบ้านในย่านนี้ช่วยส่งเสบียง เรื่องอดตายนั้นคงไม่อดหรอกโยม หลวงพ่อพวงท่านบอก แล้วฉันจะให้ข้าวสารกับโยมด้วย หัวหน้าผกคก็บอกว่าจะให้สักกี่กระสอบ หลวงพ่อพวงก็บอกว่าโยมจะเอาสักเท่าไหร่ หัวหน้าผกคบอกว่าเอาสิบกระสอบ สิบกระสอบนี่มันมากเกินไปนะโยม เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาสักห้ากระสอบได้ไหม แล้วถ้าหากว่าสะพานนี้แล้วเสร็จไม่มีใครบาดเจ็บล้มตายกันอีกต่อไป มีรถมีคนข้ามไปข้ามมาได้ ฉันก็จะให้ข้าวสารตามสัญญา ปรากฏว่าการเจรจาระหว่างหลวงพ่อพวงกับหัวหน้าผกควันนั้น เป็นที่ตกลงกันได้ด้วยดี การก่อสร้างก็สำเร็จลุล่วงผู้คนสามารถสัญจรไปมาได้อย่างสะดวก ปราศจากการรังควานรีดไถของผกค ผกค พร้อมกันนั้นชื่อเสียงเกียรติคุณของหลวงพ่อพวงก็เป็นที่ขจรกระจายโดยทั่วไปในหมู่บ้านแถบนั้น ทั้งนี้หลวงพ่อพวงบอกว่าด้วยเดชะบารมีอภินิหารรูปถ่ายของคุณแม่บุญเรือน ที่ท่านได้ขอบารมีแล้วก็พกติดตัวไว้ หลวงนะ เดี๋ยวนี้ผมไม่ใช่พวงองค์เก่าแล้วนะ หลวงพ่อพวงท่านเล่าแล้วก็ยิ้มยิ้มเล่าให้กับหลวงพ่อสุวรรณที่วัดอาวุธฟัง พร้อมกับนำแจกันคู่หนึ่งมาถวายด้วย ในฐานะผู้มีส่วนช่วยบันดาลในความสำเร็จครั้งนี้ โดยที่รูปที่หลวงพ่อพวงท่านนำติดตัวไปนั้น ก็เป็นรูปที่ได้รับไปจากหลวงหลวงพ่อสุวรรณประภัสโร หลวงพ่อพวงท่านก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับหลวงพ่อสุวรรณ แล้วหลวงพ่อพวงก็เล่าลงท้ายว่า หลวงนะ รูปถ่ายคุณแม่บุญเรือนนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ครับ อันนี้เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้นะ เพราะว่ามันจะต้องติดตามต่อเล่มต่อไป แต่ว่าผมไม่มีแล้ว แต่ว่าคิดว่าเนื้อเรื่องก็สมบูรณ์นะครับ เนี่ยนะครับ รูปถ่ายแบบนี้เองนะครับ อ่า ก็คือรูปท่าผานั่นเองที่ หลวงพ่อพวงท่านนำติดตัวไปนะครับ เรื่องนี้ก็ นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็จะได้รับทราบว่า รูปของคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าเรามีความเคารพจริงเชื่อมั่นจริงนะครับ ก็ จะ ได้รู้ได้เห็นเองนะ ผมเองก็มีประสบการณ์มาเยอะนะ ก็เคยเล่าไปอะไรไปเยอะแล้วนะครับ วันนี้ก็เอาเรื่องหายากหายากนะ มา มาให้ให้อ่านนะเออมาอ่านให้ฟังกันนะครับ หนังสือ เนี่ยข้อมูลตรงเนี้ย หายากมากๆนะครับ เพราะว่า หนังสือมัน มันสูญสลายไปเยอะแล้วนะครับ อืมเพื่อนๆ ก็ยังโชคดีที่ตามซื้อสองเล่มนี้มาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามี เล่มอื่นๆนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่เล่มหนึ่งที่หน้าปกเป็นรูปหลวงเอ่อ หลวงพ่อเทพลูกอุดรนะผมซื้อไม่ทันนะเสียดายมาก เล่มนั้นก็มีข้อมูลดีๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงอะไรปอกแปกปอกแปกหล่นมา คือกระรอกเขากิน ลูกไม้อยู่ข้างบน บนศีรษะผมเลยเนี่ย <laughs> หล่นกุกกักกุกกักสงสัย สงสัยกระรอกจะมาฟังเรื่องคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมด้วยนะ ฟังไปกินผลไม้ไปนี่เพลินเลยนะกระรอกเจ้ากระรอกนะหล่นปุกปักปุกปัก ครับเพื่อนๆรูปถ่ายของคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมเนี่ยนะถ้าเพื่อนๆอยากอยากได้อยากอะไรเนี่ยนะ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ว่ามีหลาย ๆ ที่ที่เขาจัดสร้างนะครับ แล้วก็ไปหารูปใหม่ ๆ นี่แหละ ไม่ต้องไปหารูปเก่า ๆ ที่เป็นแพงเพราะเราดูไม่เป็นนะครับ แล้วก็ มีคอมเมนต์ของเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ เคยคอมเมนต์ไว้ว่า ในคลิปที่ผมเอารูปของคุณแม่เนี่ยหลาย ๆ รุ่นมาให้ดูกัน แล้วก็จะมีทั้งรูปที่ ใหม่และเก่า แล้วก็แบบที่ว่า ผมใช้คำว่ารูปหลอกลวงอะนะ แล้วเพื่อนสมาชิกเนี่ยท่านคอมเมนต์ไว้ว่า ในเมื่อรูปคุณแม่ อัดใหม่ ได้ตลอดเนี่ยก็มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนเหมือนรูปเดิมทุกประการ แล้วทำไมผมถึงใช้คำว่ารูปปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในเมื่อรูปมันก็อัดมา คือผมผมใช้คำจริง ๆ ผมไม่น่าจะใช้คำว่ารูปปลอมนะ ปกติผมน่าจะใช้คำว่ารูปรูปที่เขาหลอกนะครับ หลอกลวง ความหมายของผมนะครับก็คือ รูปของคุณแม่เนี่ยที่อัดขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าใครจะอัดขึ้นมาเนี่ย เพื่อนๆก๊อปปี้ไปไปที่ร้านน่ะแล้วก็ให้เขาก๊อปปี้แล้วเอามาติดตัว นั่นแหละก็คือศักดิ์สิทธิ์เป็นรูปแท้แล้ว เราทำเองนะ แต่ที่ผมบอกว่ารูปหลอกลวงรูปปลอมนั้นน่ะในความหมายของทางโลกนั้นนะคือหมายความว่า เขาเอารูปใหม่ แล้วไปทำให้มันดูเก่า หรือเอาของอธิษฐานอะไรไปใส่ หรือว่าเลี่ยมให้มันดูแบบ ดูมีอายุเนี่ยแล้วเขาเอาไปหลอกขายว่าเป็นรูปทันยุคบ้าง เป็นรูปที่อายุ สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว เพราะรูปคุณแม่เก่าๆเนี่ยมันจะมีราคานะครับ อย่างเงี้ย มันเป็นเรียก เรียกว่ารูปหลอกลวงนะครับ รูปอะรูปแท้แต่กรรมวิธีเนี่ยเขาหลอกลวงให้เราเข้าใจผิดแล้วเราก็ต้องไป ไปซื้อไปเช่าแพงๆ อันนี้ผมก็เลยบอกเพื่อนๆว่าให้ให้ระมัดระวังนะครับ แล้วผมก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรูปที่เขาตั้งใจทำมาเป็นรูปหลอกลวงนะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบอยากจะแขวนก็แขวนได้มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน เพียงแต่ว่า เราอย่าไปเช่าในราคาที่แพงเท่านั้นเอง ผมก็เคยบอกว่ารูปบางรูปที่เป็นรูปที่เขาทำเก่าเนี่ย บางรูปเขาทำสวยนะ ถ้าเกิดเขาขายขายถูกอ่ะผมผมก็เช่านะ แต่ทีนี้เวลาไปถามเขาก็จะขายเป็นราคาของเก่าอ่ะซึ่งซึ่งผมก็ไม่เช่านะครับ สำหรับผมคือ ไม่จำเป็น ถ้าอยู่ใกล้ร้านถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราเซฟไฟล์แล้วก็เอาไปปริ้นได้เลยนะครับ เอาไปอัดรูปได้เลยนะครับ แล้วเอามา เอามาอธิษฐานใหม่ก็ได้นะครับ เราอธิษฐานเองตามคำอธิษฐานที่คุณแม่บอกนะครับ ก็ได้นะครับ แล้วเราก็พกติดตัว บางท่านอาจจะแบบเอ๊ะ รูปคุณแม่เนี่ย คือเราอัดมาจากร้านเลย เขาใส่ซองมาแล้วหยิบมาศักดิ์สิทธิ์แล้ว เอ๊ะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ปลุกเสกหรือหรือว่ามีพิธีอะไรเลยทำไมศักดิ์สิทธิ์ คือผมอยากจะบอกว่าคุณแม่เนี่ยท่านท่านจะพูดบอกเสมอว่า ให้ลูกๆเชื่อมั่นนะครับ มั่นในตัวท่านนะครับ มีความศรัทธานะครับ ว่าไงว่าตามกัน อย่าเจาะกัน อย่าเจาะของกันนะครับ คุณแม่ว่าศักดิ์สิทธิ์เราก็ว่าศักดิ์สิทธิ์นะ ก็ว่าตามกันมันก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับ มันศักดิ์สิทธิ์ตรงไหน มันศักดิ์สิทธิ์ตรงตรงใจของเราเนี่ย รูปเนี่ยอัดมาใหม่ๆเลย แต่เป็นรูปคุณแม่ใช่ไหมเรามองเห็นเนี่ย ความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นแล้ว มันเกิดปฏิกิริยาระหว่างตัวเรากับกับรูปเนี่ย พลังมันมันอาร์คกันแล้วก็ มีความศักดิ์สิทธิ์บังเกิดนะครับ มัน มันเหมือนกับ กองไฟอ่ะ มีเชื้อเพลิง การที่ไฟจะเกิดขึ้นได้ต้องมีเชื้อเพลิง มีออกซิเจนนะครับมีอากาศ ถ้าเกิดว่า ไม่มีอากาศ มีแต่เชื้อเพลิง ไฟก็ไม่สามารถติดได้ ถ้ามีอากาศ แต่ว่าเชื้อเพลิงเนี่ยมันเปียกชุ่ม ไฟมันก็ติดไม่ได้ แต่ถ้าเชื้อเพลิงเหมาะสม อากาศเหมาะสม มันก็เกิด ไฟได้นะครับ จุดไฟติดได้นะครับ มันเหมือนกัน รูปรูปมีความศักดิ์สิทธิ์ เรามีความศรัทธา พอปะทะกันเข้านั้นก็เกิดเป็นพลังขึ้นมานะครับ เพื่อนๆ มันเกิดจากจากความนับถือความศรัทธาของเราด้วยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ คือ คุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม ท่านเป็น พระอริยบุคคลในทางพระพุทธศาสนานะครับ ท่านสำเร็จ ตามตามหลักของพระพุทธศาสนานะทุกคนคงเข้าใจกันดีเพราะฉะนั้น อยากให้เรานับถือคุณแม่แบบที่ท่านเป็นพระอริยบุคคลนะครับ เอ่ออย่าไป อย่าไปคิดว่าแบบเอ่อเหมือนเป็นเทพเป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมูมูมากๆอะไรเงี้ยคือ นับถือท่านแล้วต้องทำยังไง คุยกับท่านนะครับคิดถึงท่านนะครับแล้วก็ปฏิบัติอย่างที่คุณแม่สอน คุณแม่สอนอะไร คุณแม่ท่านก็สอนให้เราอ่ะปฏิบัติตัวเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนะครับ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญฟังพระอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วแล้วท่านก็ให้เราปฏิบัติสมาธิภาวนานะครับคุณแม่ท่านบอกว่าวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยไม่ทำไม่ได้เลยนะลูกเห็นไหม ต้องทำนะครับ ไม่งั้นเวลาเนี่ยเวลาเราตายเนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้นะครับ เราจะต้องไปเกิดในในจุดที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะรักรักคุณแม่นับถือคุณแม่นะครับสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติสมาธิภาวนาด้วยนะครับอันเนี้ยคุณแม่เน้นย้ำ ถ้าเรา อยากจะหายจากโรคนะครับเราไปขอ คุณแม่ได้โปรด ขอบันดาลให้หายจากโรคอะไรเงี้ย เออมันก็มันก็ ประมาณนึงนะแต่จริงๆผมอยากจะย้ำเสมอว่า คุณแม่ท่านวายชนไปแล้วท่านได้ทิ้งมรดกไว้ก็คือการตั้งน้ำอธิษฐานในทุกๆวันเสาร์ดื่มเพื่อให้ร่างกายหายโรคให้มีโชคมีชัย ให้มีแนวชีวิตรุ่งโรจน์ให้อายุยืนนะครับ เราจะขอแต่คุณแม่เนี่ยแต่ทำไมเราไม่ตั้งน้ำทุกวันเสาร์ล่ะ เราต้องตั้งน้ำทุกวันเสาร์ด้วยคุณแม่ก็สอนไว้นี่นะ ดื่มดื่มให้เนื้อเป็นทิพย์ไปเลยลูกกันได้ยันปรมาณูนะคุณแม่ท่านเคยบอกกับท่านพลตรียุทธไว้นะครับเพราะฉะนั้น เรารักคุณแม่เราต้องตั้งน้ำทุกวันเสาร์ มันจะเพิ่มความแนบแน่นระหว่างเรากับคุณแม่นะครับ ถ้าเราไปขอขอขออย่างเงี้ยบางที มันไม่แน่นอนนะใจเราบางทีมันไม่ไม่ถึงนะครับ อยากให้อยากให้เพื่อนๆน่ะทำตามสิ่งที่คุณแม่ได้ทิ้งมรดกไว้ ถ้าเราอยากมีความ คล่องตัวในหน้าที่การงานหรือว่าทรัพย์สินเงินทอง คุณแม่ท่านก็ได้มอบพระคาถาพระฉิมพีไว้ให้เราท่องนะครับ ให้สวดในทุกๆวันนะครับตามกำลังวันนั้นๆไม่ใช่กำลังวันเกิดนะ แล้วก็ก็สวดนะถ้าใจกล้าให้ว่าตอนก่อนเข้านอนก็ได้นะครับสวดจนหลับไปเลยก็ได้นะครับในทางโภคทรัพย์แล้วดีมากๆนะครับคาถาพระฉิมพีนะครับคุณแม่ต้องบอกว่า ใครกินใครอิ่มใครทำใครได้นะครับแล้วแต่ เราจะรับเอานะครับ เราจะรับจากคุณแม่ได้แค่ไหนนะครับผมเอง ก็เป็นเพียงผู้เล่าเรื่องราวนะครับไม่ได้ปฏิบัติตัวเป็นผู้ทรง วุฒิคุณวุฒิหรืออะไรนะครับถือว่าเหมือน เพื่อนมาเล่านั่งเล่านั่งคุยกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับคุณแม่บุญเรือนใหม่ๆก็จะมาอัปเดตมาเล่ามาคุยให้ฟังกันนะครับผมเองได้ทำคลิปก็ได้นึกถึงคุณแม่นะครับได้ตามหาวันๆจิตใจก็ให้อยู่แต่ คุณแม่บุญเรือนนะครับ เอาละครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ ลูกขออัญเชิญคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม ซึ่งเป็นผู้อธิษฐานธรรมของพระพุทธเจ้า ขอธรรมของพระพุทธเจ้า จงดลบันดาลให้ เพื่อนสมาชิกลูกหลานคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมทุกๆท่าน ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปต่างๆของทางช่อง ขอให้ท่านไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ให้อายุยืนให้มีแนวชีวิตรุ่งโรจน์ ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เมื่อมีความคล่องตัวเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแล้วก็มาปฏิบัติธรรมย้อนกลับมาพิจารณาธรรมะกันทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ